เมื่อ1 ล้านปีก่อนที่มนุษย์กลุ่มแรกจะสลักสัญลักษณ์ลงบนก้อนหิน ก่อนที่บรรพบุรุษของมนุษย์จะเดินตัวตรงได้ ยังมีอารยธรรมอีกแห่งหนึ่ง อารยธรรมที่ก้าวไกลทั้งด้านความรู้และเทคโนโลยีเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ พวกเขาเรียกตนเองว่า ฟลอริเซเปียน เผ่าพันธุ์ที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตใดๆที่เราเคยรู้จัก เป็นนักปราชญ์แห่งวิทยาศาสตร์ ความสมดุลและความยั่งยืน โลกของพวกเขาไม่ได้อาศัยโลหะหรือพลาสติก แต่สร้างขึ้นจากวัสดุที่ย่อยสลายได้พลังงานที่เก็บไว้ในสารประกอบอินทรีย์ เครื่องจักรที่สร้างขึ้นจากปะการังดัดแปลงและเครือข่ายไมซีเลียม เมืองของพวกเขาส่องประกายด้วยหอคอยเรืองแสง และความรู้ของพวกเขาถูกจารึกลงใน DNA Storage แต่การปะทุของพายุสุริยะครั้งใหญ่ Mega Solar Storm ทำให้พืชผลเสื่อมถอยสภาพอากาศแปรปรวน พวกเขาพยายามปรับตัว แต่สุดท้ายก็พึ่งพาธรรมชาติมากเกินไป ทำให้พวกเขาล่มสลาย เมืองเรืองแสงมืดลง ป่าชีวภาพ เหี่ยวเฉา และองค์ความรู้สูญหาย เวลาผ่านไปหลายล้านปีทุกสิ่งที่ฟลอริเซเปียนสร้างไว้สลายไปหมด ไม่มีฟอสซิล ไม่มีร่องรอย และเมื่อมนุษย์เกิดขึ้น พวกเขาไม่พบหลักฐานของอารยธรรมก่อนหน้า ฟลอริเซเปียนถูกลบหายไปจากกาลเวลา เรื่องราวของฟลอริเซเปียนเชื่อมโยงกับสมมุติฐาน Silurian ซึ่งตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ของอารยธรรมโบราณ และท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ในการตรวจจับร่องรอยของพวกเขา แนวคิดนี้ท้าทายปรัชญาวิทยาศาสตร์ เช่น falsifiability ของป๊อปเปอร์ ซึ่งระบุว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ต้องสามารถถูกทดสอบและพิสูจน์ว่าผิดได้ มิฉะนั้น ทฤษฎีนั้นจะไม่ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ หรือ Occam's Razor ให้แนวทางว่าในบรรดาทฤษฎีต่างๆ ทฤษฎีที่เรียบง่ายที่สุดมักเป็นคำอธิบายที่น่าจะถูกต้อง ซึ่งหมายความว่าการสันนิษฐานว่า ไม่มีอารยธรรมก่อนมนุษย์ เป็นคำอธิบายที่เรียบง่ายกว่าการมีอารยธรรมของฟลอริเซเปียนก่อนมนุษย์